ครับ
จากเรื่องของโรงพยาบาลขอนแก่นนะคะก็ยังอยู่ในแวดวงที่เกี่ยวกับการแพทย์อยู่แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าแสดงความยินดีเพราะมีการเปิดศูนย์แพทย์แผนไทยแห่งแรกนะคะในจังหวัดอุดรธานีค่ะ
อา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะเปิดอาคารศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเขตสุขภาพที่แปดจังหวัดอุดรธานีหนุนใช้ศาสตร์แพทย์แผนไทยแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่และสร้างเศรษฐกิจให้ประเทศค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดอาคารศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเขตสุขภาพที่แปดจังหวัดอุดรธานีโดยมีนางมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายแพทย์พงศธรพอกเพิ่มดีรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกพร้อมด้วยนางคณิตาราชนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีคณะผู้บริหารและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า ปัจจุบันมีศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เปิดให้บริการรวม สิบสอง แห่ง ครอบคลุมทั่วประเทศ เพื่อเป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพของประชาชน โดยศูนย์แห่งนี้ที่อุดรธานีนะครับ จะเป็นต้นแบบการให้บริการด้านการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกอย่างครบวงจร ทางด้านการปกป้องกันนะครับ การส่งเสริมสุขภาพ รักษาพยาบาล และฟื้นฟูสภาพ ครอบคลุม เจ็ด จังหวัด ได้แก่อุดรธานี สกลนคร นครพนม เลย หนองคาย หนองบัวลำพู และบึงกาฬ ช่วยให้ประชาชนได้รับการดูแลสุขภาพแบบเบ็ดเสร็จ และสามารถเบิกค่ารักษาได้ตามสิทธิ์นะครับ ขณะเดียวกันก็สามารถสร้างความมั่นคงในเชิงเศรษฐกิจให้กับประเทศได้ โดยเฉพาะที่อุดรธานี มีผู้ต้องโทษคดียาเสพติดมากกว่า สามพัน คดี คลินิกบำบัดยาเสพติดด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย จะมีส่วนช่วยแก้ปัญหา ในเรื่องของตัวปัญหานี้นะครับ ร่วมกับองค์กรอื่นๆ ในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีครับ
อืมก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าการแพทย์แผนไทยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะในการรักษานะคะซึ่งก็ดีมากๆเลยอย่างหนูดีเองนี่ก็ชอบมากเลยนะคะแพทย์แผนไทยนะคะเรื่องของสมุนไพรนะคะ
ครับ อา
เรื่องของการนวดนะคะนวดแพทย์
ครับ
นวดแผนไทยเนี่ยค่ะก็เป็นหนึ่งในการรักษาเหมือนกันอย่างเรื่องออฟฟิศซินโดรมอะไรเงี้ยโดยปกติส่วนมากก็จะไปหาหมอแล้วก็รับยามาทานใช่ไหมคะ
อืม อา ครับ
มีการกายภาพบำบัดเหล่านี้แต่ว่าเนี่ยค่ะไปใช้การนวดแผนไทยเป็นการรักษาใช่ค่ะเป็นหนึ่งทางเลือกนะคะซึ่งก็ดีมากๆเลยแล้วก็จะมีโอกาสนะคะในเรื่องของการรักษาผู้ที่ติดยาด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการรักษาค่ะ
เป็นทางเลือก ครับ อา ครับ